เจ้าหน้าที่ความมั่นคงติดตามจับกุมเรือของศุลกากรรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียนะคะที่ขโมยข้ามประเทศมาซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่คลองน้ำเวียนที่จังหวัดสตูลค่ะมีการคาดการณ์ว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของขบวนการลักลอบขโมยเรือข้ามชาติเป้าหมายก็คือจะเอาเครื่องยนต์ไปขายในแหล่งท่องเที่ยวทางฝั่งอันดามันค่ะ เจ้าหน้าที่ชักลากเรือศุลกากรรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียออกจากคลองน้ำเวียนตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลหลังประสานขอความร่วมมือไปยังกลุ่มประมงพื้นบ้านให้ช่วยตามเรือลำสีเหลืองเครื่องยนต์ค่อนข้างใหม่ที่ถูกขโมยข้ามประเทศปรากฏว่าทางเรือกลุ่มหาปลามีการโทรศัพท์หานายสมนึกสุภาพผู้ใหญ่บ้านหมู่สามคลองน้ำเวียนก่อนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงเรือไปร่วมกันตรวจสอบพบว่าเรือลำดังกล่าวตรงกับเรือที่ได้รับแจ้งว่าสูญหายไปหลังจากนี้จะมีการส่งมอบคืนให้กับทางการประเทศมาเลเซีย ตอนนี้ตำรวจน้ำยังไม่ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการขโมยนะคะว่าเอามาเพื่ออะไรแต่เนื่องจากเรือลักษณะนี้มีความคล่องตัวในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการประมงหรือว่าใช้สำหรับเรือพาณิชย์ต่างๆหากอยู่ในฝั่งไทยจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่พบเส้นทางการเชื่อมโยงระหว่างเรือลำแรกของเอกชนกับลำที่สองของศุลกากรรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียถึงเส้นทางการขโมยมาที่ฝั่งไทยสันนิษฐานว่าเรือทั้งสองลำเป็นเรืออเนกประสงค์ใช้งานได้หลายแบบด้วยมูลค่าของเรือเครื่องยนต์มีมูลค่าสูงมากก็เลยคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นเรือของหน่วยสืบปราบปรามศุลกากรรัฐเปอร์ลิสที่ใช้สำหรับการข่าวโดยรองอธิบดีฝ่ายปราบปรามกรมศุลกากรมาเลเซียขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของทางการจังหวัดสตูลนะคะที่สามารถติดตามเรือกลับมาได้ค่ะ